สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ แฉกลางไลฟ์ พิมรี่พายฟาดเดือด ขอทำโรงพยาบาลสนามสี่รอบแต่ถูกไล่ กลัวคนอื่นเอาหน้า แฉกลางไลฟ์ พิมรี่พายฟาดเดือด เคยติดต่อขอทำโรงพยาบาลสนามสี่รอบแต่ถูกไล่หมด ลั่นมัวแต่ยึกยักกลัวคนอื่นเอาหน้า ยันไม่ท้อ พร้อมแย้งเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์คอยดู ฟาดเดือดสนั่นโซเชียลอีกแล้วสำหรับยูทูบเบอร์และแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พาย ที่เธอมักจะออกมาไลฟ์สดพร้อมกับพูดคุยในระหว่างขายของแบบไม่เหมือนใคร จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวส่งผลให้ยอดขายถล่มทลาย แม้ที่ผ่านมาจะเจอกระแสดราม่าเป็นระยะ แต่ก็ไม่ทำให้ยอดขายลดลงแม้แต่น้อย และมีเวลาว่างเมื่อไหร่เธอจะส่งมอบความสุขด้วยการช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยๆ ล่าสุดพิมรี่พายพูดช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดขายของว่า แม่เพื่อนนอนอยู่เตียงโรงพยาบาลสนามให้กินข้าวกล่องเห็นแล้วน่าสงสารมากเลย ป่วยแล้วต้องมากินข้าวกล่อง จัดอาหารดีๆไม่ได้เลย ห่วยแตกมาก พร้อมกันนี้เจ้าตัวยังฟาดเดือดอีกว่า สามเดือนที่แล้วนะ ขอไปทำโรงพยาบาลสนามที่คลองเตย ให้คนไปฟัดนะ ลูกค้าคิดดูพิมพ์ไปขอทำเขาไล่ไม่ให้ทำ จึงเปลี่ยนคนไปบอก อย่าให้ซ้ำ และอย่าให้เขาจำได้ เปลี่ยนวิธีการพูด ซึ่งตนเองเปลี่ยนไปสี่ทีม กับโดนไล่ทั้งหมดสี่ทีม ถ้าได้ทำโรงพยาบาลสนามนะ ป่านนี้ได้นอนกันเป็นพันๆคนแล้ว มัวแต่ยึกยักกลัวคนอื่นจะมาเอาหน้าเอาตา แต่ว่าไม่ท้อนะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนคอยดู ท่ามกลางชาวเน็ตมีการพูดถึงในโลกทวิตเตอร์ รวมถึงแชร์คลิปดังกล่าวและคอมเมนต์สนั่น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ